สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เมื่อคืนนี้นะครับมีเหตุระทึกนะครับที่สนาม เหย้านะครับของ สโมสรเปอร์ซิบบันดุงนะครับของอินโดนีเซีย ซึ่งต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีนะครับ ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champion League ทู นะครับ ที่ทางเปอร์ซิบบันดุงเนี่ยเปิดบ้านการมาเยือนของ ราชบุรีนะครับในศึก เอ เอฟ ซี Championship League ทู นะครับ แล้วก็ผลปรากฏว่าราชบุรีพ่ายแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ นะครับแต่ผลรวมเนี่ยนะครับราชบุรีเหนือกว่าทำให้เกิดการจลาจลขึ้น พอสมควรครับในสนามแฟนๆของ อินโดนีเซียเนี่ยได้กรูลงมาในสนามนะ นะครับรวมทั้งการได้ใบแดงของ ทีมเจ้าถิ่นนะครับทำให้เกิดความไม่พอใจ นะครับไม่สามารถที่จะทำสกอร์ทำแต้มได้ตามเป้าหมาย นะครับแล้วก็ตอนออกมาก็มีการคุ้มกันนะ โดยกำลัง ทหารนะครับกำลังตำรวจนะครับของอินโดนีเซียหนาแน่นเลย เป็นภาพที่เราเห็นนะเป็นประจำนะเป็นเรื่องปกตินะครับของ อินโดนีเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนมากแล้วกีฬาฟุตบอลเนี่ยจะค่อนข้างจะดูเดือดนะที่นั่นนะ นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่นะ อินโดนีเซียก็ยังเป็นเพื่อนเรานะในอาเซียนถ้าพูดถึงเรื่อง เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย อินโดนีเซียคือมิตรครับไม่ใช่ศัตรูเรานะไม่ใช่คนที่ไม่หวังดีกับเรา จากผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับถึงแม้ว่าราชบุรีจะไปพ่ายแพ้ให้กับเปอร์ซิบบันดุงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ผลการแข่งขันสองนัดปรากฏว่าราชบุรีนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เกมแรกนะครับเปิดบ้านถล่ม ทีมจากอินโดไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนที่จะออกไปพ่ายในนัดที่ไปเยือนหนึ่งประตูต่อศูนย์ รวมผลทั้งสองนัดนะครับสกอร์รวมสามประตูต่อหนึ่ง ทำให้ราชบุรีของเรานะครับคว้าตัวเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับเป็นประวัติศาสตร์เลยนะของสโมสร ท่ามกลางความชื่นชมจากบรรดาแฟนบอล นะครับทั่วประเทศ สำหรับนะครับคู่แข่งขันรอบต่อไปของราชบุรีเนี่ยในรอบแปดทีมเนี่ยต้องรอผลการแข่งขันระหว่างกัมบะโอซาก้าจากญี่ปุ่นแล้วก็โปฮังสตีลเลอร์นะครับทีมชั้นนำจากเกาหลีใต้ซึ่งทั้งสองทีมต่างมีประสบการณ์ในการ แข่งขันในระดับทวีปเอเชียอย่างโชกโชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมใดนะครับผ่านเข้ารอบมา ราชบุรีก็ต้องเจอกับบททดสอบที่หนักหนามากนะครับทั้งเกาหลีใต้และญี่ปุ่นไม่ธรรมดาเลย นะครับราชบุรีเองก็มีกำลังหลักนะครับอย่างโจนาธานเข็มดีนะครับแล้วก็เจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนักเตะทีมชาติไทยทีมโปรของเรานะ นะครับ การทะลุถึงรอบก่อนรองชนะเลิศครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นก้าวสำคัญของสโมสร บนเวทีระดับทวีปนะครับซึ่งเป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย ที่จะต้องถูกจารึกไว้นะครับว่าราชบุรีเนี่ยทำสำเร็จแล้วนะในถ้วยรอง จากเอเชียวีลีกหลังจากที่ ตอนนี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกำลังลุ้นนะในรอบสิบหกทีมต่อไปเนี่ย ที่จะเข้าไปในถ้วยเอเชียวีลีกคือถ้วย อันดับหนึ่งนะของเอเชีย นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่านะปีนี้เป็นปีของไทยลีกจริงๆครับ ผมชื่นชมยินดีนะกับความสำเร็จเหล่านี้ราชบุรีเนี่ยถึงแม้ว่าจะนะครับเป็นสโมสรไม่ใช่สโมสรระดับ บิ๊กสูงสุดแต่เป็นสโมสรชั้นนำสโมสรหนึ่งในประเทศเรา สร้างผลงานปีนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมน่าชื่นชมมากครับ แล้วก็ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองเนี่ย นะครับการเข้าสู่รอบสิบหกทีมของเอเชียวีลีกครั้งนี้เนี่ยมีความหวังมาก เพราะว่าผมเท่าที่ผมดูสภาพทีมบุรีรัมย์แล้วมีความพร้อมมากครับ แล้วก็ทางราชบุรีเองเนี่ยตอนนี้นะครับ ก็ อยู่ในช่วงที่กำลังเฉลิมฉลองนะ <laughs> ครับประวัติศาสตร์เลยนะแล้วก็ขอให้กำลังใจนะไม่ว่าจะเจอญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะครับไม่ว่าจะเป็น กัมบะโอซาก้าหรือว่า โปฮังสตีลเลอร์นะครับฝั่งสองชื่อสโมสรเนี่ยก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนต่อกันหรอกครับเจอใครก็ได้แต่แต่แต่ถ้าจะให้ดีนะเจอเกาหลีดีกว่านะในใจผมนะ น่าน่าจะมีโอกาสมากกว่าเจอญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหครับเขี้ยวครับ นะครับดูดูเหมือนไม่แข็งแรงนะแต่ว่าเขี้ยวมาก เราแพ้ทางนะบอลญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเจอเกาหลียังพอมีโอกาสที่จะราชบุรีจะนะครับถ้าราชบุรีผ่านด่านนี้ได้เนี่ย นะครับยาวเลยครับ เนี่ยขอให้ผ่านด่านน็อกเอาท์ด่านนี้ได้เถอะ นะครับเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหครับกำแพงยักษ์เลย นะครับ สำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับผมได้นำเสนอเกี่ยวกับ ยู ยี่สิบสาม ไปแล้วนะว่ามีการแข่งขันกับ ประเทศใดบ้างวันไหนบ้างนะครับ ส่วนทีมชาติชุดใหญ่ของเรานะครับเราก็ติดตาม รับชม นะครับว่า ทางทีมงานสตาฟทีมงานของแอนโทนีฮัตสันเนี่ย นะครับจะประกาศรายชื่อวันไหนนะครับว่า จะมีนักเตะคนใดบ้างที่จะลงแข่งขันใน ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์นะแมตช์สุดท้ายของรอบแรก ชิงแชมป์ชาติเอเชียซึ่งเราจะต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถานในวันที่สามสิบเอ็ด นะครับมีนาคมที่ถึงนี้นะครับ เราชาวไทยทุกคนนะครับ รักฟุตบอลไทยนะครับอย่าอย่าเข้าใจผิด แล้วก็กราบขอบพระคุณเพื่อนที่มาคอมเมนต์ในช่องผมนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ เรื่องนี้นะครับผมก็รู้สึกเสียใจนะ นะครับว่า เราอะนะครับ รักทีมชาติไทยรักเยาวชนไทย นะครับแต่ความนิยมของบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับ เราเป็นประเทศที่สนุกสนาน นะครับเป็นประเทศที่สุขนิยม อะไรก็ช่าง แม้กระทั่งผมเจออินฟลูเอนเซอร์ นะครับที่มีคนติดตามได้หลายล้านคนเนี่ย ทำเรื่องทำราวต่างๆเนี่ย บางครั้งก็มองข้ามสาระไปหมดเลย คือจะเอาสนุกอย่างเดียวคือคือมันเป็นโลกของอัตตาไปแล้วครับอัตตา อัตตาท่วมท้นเยาวชนเราไปแล้วอัตตานะครับอัตตาตัวตนเนี่ย ท่วมท้นความเป็นคนไทยของเราในยุคใหม่ จุดนี้เนี่ยผมเป็นห่วงและผมไม่เห็นด้วยนะ อัตตาก็มีส่วนหนึ่งครับความสุขก็มีส่วนหนึ่งแต่สาระสำคัญและเหตุผลมันต้องมี และต้องหนักแน่นตรงจุดนี้ด้วย จะเห็นว่าความนิยม engagement ต่างๆมันอยู่ครับอัตตาความสนุกขอให้สนุกเถอะคนไทยเป็นคนชอบสนุก พอเอาการเอางานจริงๆแล้วเนี่ยจะจะไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะ นี่คือสาเหตุที่เราไม่เป็นประเทศพัฒนาสักที ฟุตบอลเราก็วนเวียนวนเวียนอยู่ตรงนี้ นะครับ คือเราจะชอบอะไรที่อ่ะถ้าผมพากย์บอลเนี่ยสนุกเลยแหละครับตอนเนี้ย เอาทริคต่างๆเอาทริคต่างๆเอาเหตุการณ์จับเล็กจับน้อยเข้ามาเนี่ย นะมาเล่าเป็นนิทานให้ท่านฟังเนี่ยผมบอกเลยครับคนฟังเยอะ นะครับแล้วก็ค่อยๆสอดแทรกเรื่องราวต่างๆเนี่ยแต่บอกตรงๆในชั่วโมงนี้เนี่ย นะครับสถานการณ์ฟุตบอลไทยเนี่ย มันอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับ มันอยู่ในขั้นวิกฤตนะ อินฟลูเอนเซอร์นะครับชั้นนำของประเทศไทยที่ทำเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ย หลายช่องเลยก็ไปทำเรื่องสงครามกันหมดแล้วครับท่านก็เห็นความซบเซา ความตกต่ำนะ นะครับแต่ก็ยังดีใจส่วนหนึ่งที่ไทยลีกเรากำลังดี แต่อย่าชะล่าใจไปครับ อย่าชะล่าใจไป ผมเคยบอกว่า Quaternity เนี่ยไทยลีกอยู่ในข้อที่สองนะย้ำนะ ไทยลีกอยู่ในหมวดการพัฒนาภายในและเยาวชนนะครับ เรากำลัง มุ่งเน้นอยู่ในข้อที่สอง โดยที่เราทอดทิ้งทีมโปรหรือข้อที่หนึ่ง Quaternity นั่นคือหายนะของฟุตบอลไทยในอนาคตครับ ถ้าท่านไม่เชื่อ ท่านติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ นี่ผมพูดความจริงจริงที่สุดจริงใจที่สุดแล้วครับให้ท่านฟัง
ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอยเอยทีมชาติไทยของเราเอย ยังเหลือความหวังอยู่ไหม โนทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล ควอเทอร์นิตี้ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรออีกสัก กี่ปี เอ๋ยน้อ ช้างศึก เจ้า เอ๋ยเสียงนี้ที่ดัง เรียงมาเลยความได้ยิน หรือเปล่า เป็นเสียงเรื่องราว ช้างศึกงาขาวก้าวขึ้นเอเชีย พ่อแม่รอคอยแฟนบอลเหงา ง้อยจนเพลีย รอจนหัวใจละเหียรอชมรอเชียร์ไม่เห็น เจ้ามา มัวนะเมนวอดวายวัวควายไรนาเองนั้น ไม่มีใครเขาจัดการ รีบกลับ สุพรรณเสียเธอเตรียม ข้านี้ตามเอง จนแทบทั่วกรุง มุ่งมาหมายมั่นเกือบปีแล้วที่บุกบัน ทำคลิปทุกวันผิวกรานมนเปรียม ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอยเอยทีมชาติไทยของเราไอ ยังเหลือความหวังอยู่ไหม นอทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล โค เธอดินตี ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรอ อีกสัก กี่ปี